ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผม สวัสดีเพื่อนๆตอนดึกครับโอ้โหวันนี้ขำวันค่ำเพื่อนๆตลกวันค่ำครับ <laughs> ไปจัดก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับก๋วยเตี๋ยวเนื้ออัศวินครับเนี่ยโอ้โหวันนี้สั่งเล็กไส้ตับม้ามครับตะกี้ไส้อันนี้ม้ามดอกโอ้เพื่อนๆนี่ตับครับผมอื้อหือเหมาะวันนี้ขอจดก๋วยเตี๋ยวมาเหมาะกำครับปรุงรสครับผมจ้งพริกใส่ก่อนเลยครับบ่ต้องกึดอย่างนักครับมาถึงใส่พริกก่อนเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ก็ขาดมาได้ก็คือเนี่ยครับพวกพริกพริกส้มพริกดองนะครับมันต้องใส่ครับมันถึงจะเข้ากันครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปครับผมผมปรุงแค่เนี้ยครับเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวรอบดึกครับผมครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้ออัศวินครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางร้านนี้ล้ำแต่หนาขอบอกเลย กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ครับ ยังแหลกสดน้ำก่อนถูพออะไอออกนี่ฮ้อนบ่ฮ้อนพอเตอร์เพื่อนๆเฮ้ยน้ำซุปอุ่นๆฮ้อนๆครับ เผ็ดเผ็ดส้มส้มเค็มเค็มนี่เหมาะโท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 แต่ผมบ่ใส่น้ำตาลนะครับผมบ่ชอบกินหวานครับเพื่อนๆนี่เส้นครับผมเส้นเล็กร้านนี้ขอบอกว่าเส้นเล็กอร่อยมากครับ เป็นอย่างที่อร่อยมากนี่ จัดเข้าไปครับผมเนื้อตุ๋นไล่ๆครับวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ เดี๋ยวก่อนนี่ดูนี่ นี่ครับ นี่คือตับกับม้ามครับผมวันนี้เล่นเครื่องในครับผม <laughs> จัดเข้าไปโอ้โหเหมาะควันออกบุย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 ล้ำแต่นะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับนี่ กินปลาหมดปลาเสียงครับนี่ไส้ครับผมทีเด็ดเลยครับไส้วัวนี่ครับสุดยอดครับผม จัดไปควับปอดทตื้อสดน้ำมันห่อนๆกำเหมาะปะทลำแต่นะเพื่อนๆสวัสดีครับ